คาใจจาก part ที่แล้วขอมาแก้ปริศนาตรงนี้หน่อย ก็คือว่า ไอ้ใครจำได้ว่าตะเกียผมวิ่งไอ้เติ้ลน่ะข้างบนนู่นน่ะก่อนที่ผมจะไปทำ quest ปิดสายฟ้าฟาดอ่ะ แล้วผมหาทางต่อให้สายฟ้ามันต่อกันครบจุดไหมผมก็เลยงงว่าแล้วผมต้องทำไงวะ แล้วผมก็มาเห็นว่าตรงนี้มันมีไอ้ตัวเซเล่สายฟ้าอยู่ตัวหนึ่งตรงเนี้ยจริงๆใครดู part ที่แล้วก็น่าจะเห็นแหละว่ามองแบบลับๆตามันจะอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งผมก็ลองวิ่งมาดู แล้วพอวิ่งมาใช่ไหมไอ้เซเล่สายฟ้าตัวนั้นน่ะตอนนี้มันพุ่งมาอยู่นู่นแล้ว ผมก็เลยลองมากดอัดดูก่อนจะได้รู้ว่า puzzle ตรงนี้มันทำยังไงเผื่อบางคนอาจจะสงสัยเหมือนผมเพราะมันก็ดูไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย เดี๋ยวผมเก็บอันนี้นะ แล้วตอนนี้เรามาดูว่ามันจะพุ่งไปไหน ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับ puzzle อันนี้แน่นอนเลยเพราะดูจากทิศทางการพุ่งอ่ะ เหมือนมันพยายามจะบอกเราอยู่ว่ามันจะมีจุดที่มันจะหยุด แล้วมันจะช่วยให้ต่อ puzzle อันนี้ให้เราได้ เนี่ยเห็นป่ะมันวนรอบเลยเห็นป่ะ แต่เราต้องดูว่ามันจะอยู่ตรงไหน เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมว่ามันจะเป็นตัวช่วยให้เราได้เว้ย ตอนแรกผมไม่เห็นเซเล่ คือตอนแรกผมไม่เห็นเซเล่ผมไม่รู้ว่ามันแก้ยังไงแต่ตอนนี้ผมเห็นแล้วเดี๋ยวผมจะลองดูนะ ตอนนี้ผมเก็บไอ้นี่มา2อันละ แล้วดูจากจุดที่เซเล่มันจูนคือมันอยู่กึ่งกลางตรงนี้เลย เนี่ยผมสามารถใช้ตัวเอง จูนแบบนี้ได้เลยด้วย ตรงนี้ก็จูนได้ มันต้องจูน4จุดถ้าให้ผมเดา แล้วอันนี้มันอยู่ใกล้มันติดกันอยู่แล้วฉะนั้นผมจะต้องมาต่ออันนี้ อันเนี้ยพออันเนี้ยไกล แล้วก็อันเนี้ยค่อนข้างไกล อย่างนี้ ทีเนี้ยมันก็จะมีไอ้นี่เราก็มายืนแบบนี้ เห็นนะเห็นนะได้ละได้ละใช่จริงด้วยสรุปคือมันเป็นเซเล่ครับ puzzle ไม่ยากหรอกไม่ยากนะแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายอ่ะไม่ถึงกับง่ายคือต้องมีไหวพริบนิดนึงก็ มาเล่นให้ดู ว่าเล่นอย่างนี้ ผมไม่ได้ไปดู spoil นะแต่ว่าคือหลังจากที่ผมทำ quest สายฟ้าเสร็จใช่ไหมผมก็เริ่มวิ่งสำรวจแล้วพอผมเริ่มวิ่งสำรวจผมก็วิ่งย้อนกลับมาจะทำไอ้นี่แหละ คือคาใจไงจะวิ่งย้อนมาทำไอ้นี่แล้วก็แบบว่า ตรงนี้มันมีเซเล่อยู่ตัวนึงนี่หว่าก็เลยวิ่งลองมาเรียกมันดูมันก็พุ่งไปนู่นก็โอเคแสดงว่ามันเป็นเซเล่ที่เกี่ยวกับ puzzle ถ้าเกิดว่าเราไม่มา เรียกมันไปก่อนเราก็ไม่สามารถทำ puzzle นั้นได้หรืออาจจะทำได้แต่อาจจะ hard try hard หน่อย ไม่รู้แล้วแต่วิธีการของคนอะไรเงี้ยอาจจะแบบมีคนมาเล่นco-op อะไรก็ว่าไปแต่ถ้าแบบใช้วิธีปกติก็คือแบบนี้ ไม่ต้อง try hard อะไรให้วุ่นวาย เดี๋ยวเล่น puzzle แถวนี้สักนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำ quest โลกต่อแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่า part เนี้ยเราจะทำ quest โลกอะไรกัน ความเดิมตอนที่แล้ว เอ้ยเดี๋ยวนะอะไรอ่ะทำไมไปทำอย่างนั้นกับเขาอ่ะ แล้วมันไม่มี quest อะไรขึ้นด้วย
ปิดเฟซ
อ๋อคือต้องช่วยใช่ไหม
อืม
อ๋อ ทิ้งมันไว้เนี่ยเดี๋ยวไม่พูด
ปล่อยปล่อยมันยืนไปไว้ก่อน
ปล่อยไว้อยู่นะ
อย่าไปยุ่งกับมัน
อย่าไปยุ่งมันโอเคถ้าใครยังจำได้นะครับสำหรับผู้หญิงคนนี้ที่โดน Hilichurl ลุมแบบลุมล้อมอยู่ใน part ตอนที่เรากำลังจะทำ quest ปิดสายฟ้าของเกาะนี้นะครับแล้วเราปล่อยเขาไว้ก่อนใช่ไหมครับตอนนี้เขาก็ เราก็ว่างงานแล้วครับเราก็สามารถที่จะมาคุยกับเขาได้แล้วเขาชื่อว่า Fujiwara Toshiko แล้วก็เขาปิดตาข้างหนึ่งเหมือนโจรสลัดด้วย เดี๋ยวนะ ทรงผมแบบนี้เบ้าหน้าแบบนี้ปิดตาแบบนี้ ดีมมันเหมือนฮันเบในกินทามะเปล่าวะเอ้ยฮันเบหรือคิวเบวะคิวเบดิ ชื่อคิวเบ
ไม่รู้เราไม่เคยดูแต่ว่า NPC ตัวนี้มันเหมือนคุ้นๆเหมือนเคยเห็นหน้าในเมืองอินาซุมะมาก่อนปะ
ไม่น่าใช่นะ <coughs> ไม่น่าใช่ เหมือนคิวเบน่าชื่อคิวเบแหละ เหมือนหน้าเหมือนคิวเบในกินทามะไหนลองคุยกับเขาดูสิ ขอบคุณพวกเธอมากเลยนะ เฮ้ย เจ้าพวกนี้ชิงโอกาสในตอนที่ฉันไม่ได้ระวังบุกเข้ามาโจมตีฉันน่ะ เธอคือใคร ฉันชื่อ Fujiwara Toshiko กำลังแบบว่า เอาล่ะไหนๆพวกเธอก็ช่วยฉันไว้ฉันจะบอกให้ละกัน อันที่จริงแล้วเนี่ยฉันกำลังตามหาสมบัติที่บรรพบุรุษของฉันทิ้งไว้ให้น่ะ สมบัตินะ มึงอีกแล้วเหรอมอนมึงสมบัติอีกแล้วเหรออารมณ์แบบว่า did somebody say treasure ใช่แล้วหาเจอยัง <laughs> ก็แน่นอนสิฉันตามเบาะแสมาจนถึงที่ซ่อนสมบัติแล้วล่ะ แล้วก็รู้วิธีในการเข้าไปแล้วด้วย แต่ว่าในตอนเนี้ยที่ฉันเปิดเข้าไปยังที่ซ่อนสมบัติอะ ถูก monster ลอบโจมตี โชคดีที่พวกเธอช่วยให้โจมตีให้ monster พวกนั้นล่าถอยไปต้องขอบคุณพวกเธอมากเลยล่ะ แล้วก็เรื่องนั้นถึงจะรู้สึกเกรงใจนิดหน่อยแต่ว่า พวกเธอพอที่จะอยู่คุ้มกันฉันอีกสักพักหนึ่งได้ไหมอ่ะ ฉันยังต้องตามหาสมบัติต่อแต่ว่าแถวเนี้ยก็มี monster อยู่เต็มไปหมดเลยฉันคงเดียวคงจะจัดการไม่ไหวแน่ๆถ้าเธอสะดวกแล้วก็ฉันจะ ยกสมบัติพวกเธอบางส่วนให้พวกเธอ ถาม choice 2ดีกว่าคิดว่าจะหาเจอจริงใช่ไหม ฉันต้องหาเจอแน่พวกเธอเชื่อฉันเถอะ ฉันเจอปุ่มเข้าที่ซ่อนสมบัติแล้วนะอยู่ทางนั้นน่ะ แต่กลไกนั้นน่ะดูเหมือนจะไม่สามารถเปิดได้เลยต้องเปิดใช้งานด้วยวิธีพิเศษ ถึงฉันจะมีรูปที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ให้แต่ดูเหมือนว่าจะมีเบาะแสบางอย่างในการปลดล็อกกลไกนี้น่ะ แต่ว่า <laughs> ฉันก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเปิดมันยังไงเนี่ยสิ พวกเธอเองก็ลองดูสิเผื่อว่าจะมองเห็นอะไรจากในภาพนี้ ไอ้นี่มัน อ๋อ ขวาล่าง รูป background ข้างหลังมันเกาะเก่าเราไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม มันเป็นเกาะเก่าเราใช่ป่ะ ไม่ใช่เกาะนี้อ่ะ หรือเกาะนี้วะ เอ้ย เดี๋ยว ไอ้ชะง่อนหินตรงนี้คุ้นๆ ผมคุ้นชะง่อนหินตรงนี้อยู่ เกาะนี้แหละ เกาะนี้แหละ แต่ว่าฟ้ามันโปร่ง แล้วก็มีอักขระสาบโอโรจิมารุอยู่ตรงนี้3ตัว เอา มันเป็นอักษรคล้ายอักษรญี่ปุ่น แต่ผมจะเอาแบบให้ผมเข้าใจง่ายๆก็คือตัว T อันนี้คล้ายๆตัว T อันนี้ตัว U แล้วตัว E T U E โอเค <coughs> เฮ้ย กลไกนี้มันปลดล็อกยังไงกันแน่นะเนี่ย การเปิดปิดการใช้งาน ดีไมค์นายช็อตนิดหน่อยอ่ะ ไม่เยอะ
อืมตาลเดี๋ยวปิดไมค์แล้วกัน
โอเค อ้าว มายืนตรงบ้านนี้แล้วเหรอ ตรวจสอบ ไม่ใช่ กู เริ่ม ตรวจสอบและเปิดกลไก T U แล้วก็ E พอเอาเป็นตัวอักษรที่เราเข้าใจง่ายๆ มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนาะ ถึงแม้จริงๆมันจะเป็นอักษรออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยก็เถอะ <coughs> นั่นเสียงอะไรน่ะ ดูนั่นสิ ที่นั่นทำไมจู่ๆก็มีถ้ำขนาดใหญ่เกิดขึ้นเนี่ย ข้างล่างดูเหมือนจะมีห้องใต้ดินอยู่นะ เร็วเข้า ไปดูกันต่อ แต่ว่าขอเก็บของนิดนึง โอเค พร้อมแล้ว เป็นถ้ำเลยเหรอ แบบว่าเป็นถ้ำเลยนะ เฮ้ย อิเล็กโทรลัส กลไกเนี้ย ดูเหมือนจะเป็นกลไกประเภทเดียวกับ กลไกที่พวกเราเปิดเข้ามานะ แต่ว่าดูเหมือนจะซับซ้อนไม่เบาเลยเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไร จะต้องมีเบาะแสที่จะปลดล็อกกลไกนี้บนรูปภาพจากวัตถุของฉันแน่ๆเลยล่ะ การเปิดปิดการใช้งาน <coughs> ผมว่านะ ผมว่าเราจะต้องไปสถานที่ที่มันบอกอะ ตอนนี้ยังเหยียบไม่ได้ โอเค อันนี้ โอเค เป็น artifact ไม่มีอะไร อ๋อ อันนี้ไงที่คนกลุ่มไทยเขาถามกันเยอะๆอะ ว่า มีโพยไหม แบบว่ามีโพยหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันต้องวิ่งตามโพยอะไรยังไงถึงจะวิ่งผ่าน แต่ผมจะไม่ดูโพยเว้ย ผมจะดูไอ้รูปนั้น ผมอยากไขปริศนานี้ด้วยตัวเองเลยไม่ดูโพย มันน่าสนใจกว่า ไอ้ TUE เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีอักขระกี่แบบ มันก็มีแค่ T อ๋อ มันก็มีแค่3ตัวไม่ใช่เหรอวะ เออ มี T 4ตัว อย่างละ4ตัว อักษรมันซ้ำกันอยู่อ่ะ ไหนลองสิ กลไกเปิดยังไง ไม่ ก็กูจะเปิดอยู่นี่ไงแต่มึงบังกู มึงไปบังใครไม่รู้แต่บังกูนี่แหละ แล้วเราก็ อ๋อ ผมรู้แล้ว เราจะต้อง TUE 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 อย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่ต้องวิ่งยังไงก็ได้ให้ตัวอักษรมันต่อกัน คล้ายๆกับ เขาเรียกว่าเกมประมาณแบบอะไรนะ คล้ายๆกับ crossword แต่มันไม่ใช่ crossword อะ มันเป็นเกมที่เอาไว้ฝึกสมองอยู่อะ มันมีชื่อเรียกป่ะ ดีมนึกชื่อออกไหม หรือปั๊มอะ คือมันจะมีเกมในแนวฝึกสมองแบบนี้อยู่เว้ย แต่ว่าเรานึกชื่อมันไม่ออก อ่ะ อันนี้ TUE นะ T U ไป E ไหนดีอะ มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วอะ อ่ะ T ทะแยงไม่ได้ อ๋อ แต่ว่าเราเลือกได้ว่าเราจะเริ่มตรงไหน เอ้ย กดผิด มันเหมือนกับเป็นไอ้พวก คล้ายๆกับพวกแบบรูบิก อะไรอย่างเงี้ย มันมีอะไรแนวๆนี้อยู่ที่แบบว่าเรียงตัวอักษรโดยไม่ยกนิ้วอะไรแบบเนี้ย แต่ผมนึกชื่อมันไม่ออก ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่คุ้นๆอยู่ว่ามันเป็น puzzle ประเภทหนึ่งเป็นเกม puzzle เออ
ไอเกมที่มันมีขายสมัยเด็กอันละ5 บาท 10 บาทอะใช่ไหม
ใช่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 แต่ เรานึกชื่อมันไม่ออกว่ามันเขาเรียกว่าอะไร
อืม
เดี๋ยวนะ ตัวทีอ่ะ มันมีสตาร์ตตรงเนี้ยที่หนึ่ง แต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะไปต่อไม่ได้ถ้าเราเริ่มตรงนี้ก่อน เนี่ยลองวิ่งดูอีกทีก็ได้เนี่ยถ้าเกิดเราเริ่มแบบเนี้ย เราไปซ้ายไม่ได้ มันห้ามทะแยงด้วย ถ้าเราไป T ตรงเนี้ย แล้วไป U เนี้ย เราจะมาตายตรง E เพราะ E จะไม่มีบนเป็น U ซ้ายเป็น T เนี่ย เราจะไป T ต่อไม่ได้ มันไม่ให้เราทะแยง อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว ผมเห็นแล้ว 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 เดี๋ยวเหยียบผิดก่อน ผมเห็นแล้ว มันง่ายมากไม่ยากเลย ปึ๊ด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 นี่ ปิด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 นี่แบบนี้เลย อัจฉริยะปะล่ะ เปิดใช้งานแล้วล่ะ สำเร็จแล้ว นึกว่าเสียงมอน เกือบพลาดผิดแล้วตะกี้นึกว่าเสียงมอน หรือว่าต้องทำอีกครั้งเหรอ ทำอีกครั้ง คราวนี้มันเปลี่ยนสลับที่ใช่ไหม เออว่ะ มันเปลี่ยนตำแหน่งละ เดี๋ยวเราลองวิ่งผิดวิ่งถูกดูก่อนจะได้ดูแสง เดี๋ยวดูแสงมัน เราลองทีนี้สิ ถ้าเราเริ่มทีนี้ มันมีให้เลือกระหว่างขึ้นไปบนกับลงมาล่าง อ๋อ ถูกว่ะ เดี๋ยวดิไม่ถูกละ ตรงนี้ไม่มีทีให้ละ วืดวืดโอเครู้แล้วผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วอ้าวทำไมไม่ดับแม่งบั๊กเฉย <coughs> เรากระโดดไปได้ไหม กระโดดไปตรงกลางเลยได้ไหม ไม่ได้ต้องมาจากขอบ ถ้ามาจากขอบก็ ขอบมันจะมีทีให้เลือกแค่3จุด ถ้าเลือกนี้ก่อน ถ้าเราไปฝั่งนี้มันจะไม่มีทีแล้วเราต้องลงทางนี้ เอ้ยเดี๋ยวอันนี้มัน e นี่หว่า T U E ทีนี้มี T ให้เลือก แค่ตัวเดียวคือตัวนี้ T มันก็จะเป็น U แล้วก็ E แล้วมันก็จะปิดตรงนี้ก็จะไม่ได้ มันต้องวิ่งยังไงวะ ไม่ได้ไม่ได้ ว่าแต่มันไม่ให้เรากระโดดสตาร์ทจากตรงกลางหรือว่าคือมันต้องเริ่มจากขอบเท่านั้นใช่ไหม ผมว่ามันไม่ให้เราลัก คืออยากใช้วิธีแบบโดดไปเนี่ย แต่มันไม่ให้ <coughs> ถ้างั้น มีขอบให้เลือก3มุม เดี๋ยวลองมุมนี้ดิ ถ้าเรามาอย่างมุมนี้ จะมีให้วิ่งแค่เส้นเดียว ก็คือนี่ แล้วก็มานี่ ก็ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ใช่อันนี้แน่นอน อันนี้ไม่ใช่จุดเริ่ม ถ้านั้นไม่ใช่ก็จะเหลือแค่อันขวาบนกับอันล่าง แต่เราลองอันบนไปแล้วมันไม่ work ล่างมันไปได้2ทางอ่ะ มันไปซ้ายได้ อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวดิ ไม่ดิ แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ เราลืมไปว่านั่นมันพี่ เดี๋ยวนะใหม่ก่อน แล้วถ้าเรามาทางนี้ แล้วมานี่ U อ๋อ โถเอ้ย ก็งงตั้งนาน อ้าววิ่ง NPC วิ่งพลั่น ไอ้เหี้ยแล้วมึงเปิดหีบแทนกูด้วยนะอีบ้า มันอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันนะทำไมอ่ะ ในกล่องนี้มันมีแค่ภาพภาพเดียวสิ นี่คือสมบัติงั้นเหรอแปลกจังเลย เฮ้ย เจอแค่ภาพภาพเดียวแบบนี้คงจะแบ่งให้เธอไม่ได้หรอก เอางี้ก็แล้วกัน พวกเธอตามฉันมานะ เดี๋ยวเรากลับไปถึงที่นั่นแล้วเนี่ยฉันจะตอบแทนพวกเธออีกทีนึง ได้เลยพวกเรารีบออกเดินทางกันเถอะ ภาพภาพเดียวงั้นเหรอ มันแปลกมาก สรุปคือยังไงวะ แล้วใต้นี้มันไม่มีอะไรให้เราสำรวจแล้วเหรอวะ น่ายังไม่มีแล้วมั้งโอเคขึ้นไป ขึ้นไงอ๋อ เถาวัลย์เป็นตัวบอกว่าปีนได้ อ่ะแป๊บหนึ่งนะ ตะกี้สรุปผมลงมาเก็บ Electroculus ตรงนี้ซึ่งก็คือในบ้านใต้บ้าน โอเค mark แล้วไป ปีนขึ้นเถาวัลย์ไป ไปคุยกับเขาสิ ว่าไงคิวเบ ข้าอยู่ไม่ไกลจากที่นี่แป๊บเดียวก็ถึงแล้วล่ะพวกเราเดินทางกันเถอะ แล้วจะเดินอย่างนี้จริงเหรอ อ้าวตัดฉากเฉย เฮ้ยครั้งนี้น่ะ ลาบลอยกันเหรอ พวกแก <laughs> ไม่ต้องพูดมากให้เสียเวลาเอาสมบัติเอาไว้เดี๋ยวนี้ พวกเราสะกดรอยตามแกมานานแล้วจะเสียแรงเปล่าไม่ได้เด็ดขาด อะไรกันเดี๋ยวนะ ฉันแค่เจอแค่ภาพภาพเดียวเองนะ ภาพภาพเดียวจะภาพกี่ภาพก็ช่างมาส่งมาให้กูอาจจะเป็นภาพโป๊ก็ได้กูเราลุยเพื่อภาพโป๊ ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะนั่นเดินทางไอ้เหี้ยปิดตาแบบคิวเบเอ้ยปิดตาแบบคิวเบกูนึกว่าจะสู้เก่ง อ้าวเฉย ช่วยด้วยค่ะนั่นเดินทาง คิวเบในกินธรรมะเขาสู้เก่งนะเว้ยทำไม ไอ้เหี้ยถ้าไม่เคยผ่านการต่อสู้มาก่อนแล้วปิดตาเหมือนกับโจรสลัดได้ไงวะ ผู้หญิงชาวบ้านธรรมดาที่สู้ไม่เป็นเขาจะมีที่ไหนมาปิดตาแบบนี้วะ ผู้กองโจรล่าสมบัติติดตามฉันมาตั้งแต่ตอนไหนกันนะเนี่ย ขอบคุณเธอมากเลยนะนักเดินทางพวกเรารีบกลับไปที่ค่ายกันเถอะ ทำไมหนูท่ามันลอยอย่างนั้นวะ จะเปลี่ยนฮีล่ามารับซะหน่อย เฮ้ยไม่คิดว่า ทุกคนช้าก่อน ข้าทำสมองตก พวกเธอเอาสมบัติที่หาเจอเมื่อกี้ออกมาซะเถอะ แล้วมันจะมี question mark ทำไมวะ นี่มันอะไรกันเนี่ย เมื่อกี้พวกเธอถึงกับต่อสู้กับกองโจรล่าสมบัติเพื่อปกป้องมันไม่ใช่หรือไง คงจะเจอสมบัติล้ำค่าอะไรแน่ๆเลยล่ะ เปล่าแค่รูป OnlyFans ก็บอกแล้วไงว่ามีแค่ภาพภาพนึงอะแบบว่า OnlyFans อะไรเงี้ย OnlyFans อย่างนั้นเหรอ ดูท่าทางคงจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว แล้วเราคงจะตามกองโจรล่าสมบัติมาแบบเสียเปล่าไม่ได้ ลงมือเลย ฟังใช่ดีๆนะ นั่นทางช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยละครช่อง3ค่ะ เฮียวะเนี่ยเอาลงมาอยู่ท่าเดิมอีกแล้วไอ้เย็ดแม่อะไรวะเนี่ย สังคมขับเคลื่อนด้วยอะไรเนี่ย เอ้าทำไมมันหันไปมุมเล็งมุมนั้น กะแล้วว่ามันไม่ไหวจริงด้วย บ้าบออย่างเลย ทำไมคนพวกนี้ถึงไม่มีเหตุผลกันเลยนะ บอกแล้วไงว่าเจอแค่ภาพ OnlyFans ภาพเดียวเองอะ พวกเรารีบไปต่อกันเถอะจะต้องรีบกลับไปที่ค่าย อนูธาตุ เสียดายมันลอยค้างไว้ ไปดูท่าวิ่งก็ดิดูท่าวิ่งก็โคตรรีบเลยไอ้เชี่ย เฮ้ยไม่รู้จริงๆว่าใครอะ เอ้าเชี่ยอ้วนน้ำอัดลม อะไรนักหนาวะเนี่ย เอาภาพ OnlyFans นั่นออกมาซะ ปัตตุยเหรอพวกเขาจะทำอะไรที่เนี่ยไม่ได้มาเก็บเบอร์รี่แบบ story quest ของการอุ๋ยใช่ไหม นั่นคือว่ามันเป็นแค่ภาพธรรมดาธรรมดาภาพหนึ่งนั่นเองไหมอย่างมากก็ OnlyFans น่ะจะเอาก็เอาไปเลยอะให้พวกเธอก็ได้
ของที่เหลือก็เอาออกมาเดี๋ยวนี้
ของที่เหลือไม่มีของอย่างอื่นแล้วเจอแค่ภาพภาพเดียวนี่แหละ
หือ ภาพภาพเดียว ถ้างั้นทำไมต้องใช้กลไกที่ซับซ้อนขนาดนี้เพื่อปกป้องมันด้วยล่ะ ถ้าไม่เจอร่องรอยของเหล่าซามูไรไร้สังกัดแล้วก็ เราคงไม่มีทางเจอห้องใต้ดินแห่งนี้ รอซะนานขนาดนี้เลย ก็ต้องได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปสักหน่อยถึงจะถูกเอาลุย
เยอะแล้วช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยแบบ triple ช่วยด้วยรอบที่3ช่วยด้วยช่วยด้วยเด็กเฮีย ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะมึงอะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ววุ่นวายเหลือเกิน
โอ้ตุ้ยนุ้ยขอลาก่อน
เฮ้ย ทำไมถึงไม่มีใครเชื่อเลยว่าฉันเจอแค่ภาพวาดใบนี้แค่ใบเดียวอ่ะ รี ถึงจะเป็นการปล้นแต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องตั้งใจฟังที่พูดให้ดีไม่ใช่เหรอ ไปกันทีว่ะ เอ้ยก็ได้พวกเรารีบไปที่ท่ากันเถอะทนไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเฮียธรณีกันโชคธรณีกันโชค แล้วดูท่าวิ่งโคตรรีบเลย นี่มึงรีบแล้วเหรอเนี่ย นี่ถ้าจะเจอรอบ4รอบ5นี่กูไม่แปลกใจเลยเนี่ยมันจะเอาอะไรมาอีกวะ อ้าว แมว แมวไหนวะ คราวนี้ใครอีกล่ะฉันเจอแค่ภาพเดียวจริงๆนะนี่กูลงมาท่านี้รอบที่4แล้วนะเนี่ย ขอโทษขอโทษขอโทษฉันจะไม่ตามล่าหาสมบัติอีกแล้ว มันเป็นแมวมันเป็นแมวที่กูก็ไม่รู้มันชื่อแมวหรือเปล่าอ้าวงั้นเหรอ มึงลุกขึ้นมาก่อน อะไรวะเนี่ย นี่ค่ายเหรอนี่ค่ายมึงเหรอ ถึงสักที พวกเธอรอแป๊บหนึ่งนะฉันจะไปเอาของตอบแทนมาให้ เอาล่ะช่วยรับของพวกนี้ไปหน่อยนะถึงว่าจะไม่มากแต่ก็ถือเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆของฉันน่ะ การค้นหาสมบัติครั้งนี้วุ่นวายไปหมดเลยแล้วยังเจอภาพแค่ภาพเดียวอีก เฮ้ย บรรพบุรุษของฉันตั้งใจทำกลไกมากมายขนาดนั้นเพื่อภาพวาดใบเดียวจริงๆนั่นเหรอเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆเลย ฉันนำภาพวาดใบนี้แล้วกลับไปที่อินาซึมะ เพื่อหาคนมาถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ปูมันเดินตัดหน้ากูเฉย อ๋อแล้วก็ถ้างั้นลองไปถามโอดะทาโร่ดูกันเถอะ โอดะทาโร่ มันเป็น quest ต่อเนื่องเหรอ โอดะทาโร่คือใครอยู่ที่ไหนอย่างไร มันน่าจะต่อเนื่องกับ quest นี้ปะ ดีมหรือปั๊มทำ quest นี้ไปแล้วยังอะ
จบแค่นี้ไม่ใช่เหรอไม่รู้อะมีต่อ
แต่ตะกี้มันบอกว่าเหมือนแบบเหมือนกับให้ไปถามใครก็ไม่รู้อะ
ยังเลย แต่ไอโอดาทาโร่เหมือน เคยเห็นชื่อคุ้นๆอยู่นะแต่จำไม่ได้ว่ามันอยู่
คือเป็นไปได้ไหมว่าเราทำ quest นี้เสร็จแล้ว แล้วถ้าเราไปเจอ NPC ที่ชื่อโอดะทาโร่อะเราสามารถที่จะคุยเพื่อรับ quest โลกต่ออีก quest หนึ่งได้ ต่อเนื่องจาก quest นี้
อื ม
แต่อย่างแรกที่สงสัย
น่าจะเป็นไปได้
กดตัว M ดู โอเครางวัลชื่อเสียงขึ้น เนี่ยรางวัลชื่อเสียงขึ้นแสดงว่า มันจบในแบบของมันแล้ว แต่มีต่อไหมไม่รู้ แต่น้อยคือมันจบขั้นหนึ่งแล้วแหละ เพราะว่าถ้า quest มันยังไม่จบจริงๆอ่ะเราจะไปรับชื่อเสียงเมืองไม่ได้ อันนี้ชื่อเสียงเมืองมันขึ้นแสดงว่ามันจบแล้ว ใครมันขอเข้าโลกขยันขอยังวะ จะมาตกปลาดิ กูตกหมดโลกแล้วเพื่อน ไม่มีเหลือให้ตกแล้ว ตกจนไม่ได้นอนอ่ะดิ อ่ะไหนมาดูกัน เราได้ quest สมบัติโบราณแห่งเกาะ Seirai โอเค ไอ้3อันเนี้ยคือของ patch เก่า เท่ากับว่า29 36ก็เท่าไหร่7มี quest ใหม่อีก7 quest ไม่รู้ว่า quest ไหนที่เป็น quest โลกธรรมดา quest ไหนที่เกี่ยวข้องกับ quest รายวัน ก็ยังมีเนี่ยความทรงจำเก่าๆเกาะ Seirai ดวงใจแห่งวาตาซึมิ ชื่อนี้ก็บอกอยู่แล้วว่าต้องเป็นเกาะของโคคุมิแน่นอนพืชมหัศจรรย์จากห้วงลึกใต้ท้องทะเลอันนี้ก็น่าจะเกาะโคคุมิแน่นอนอสูรทะเลอะไรที่เกี่ยวกับทะเลนี่น่าจะเป็นเกาะวาตาซึมิ การสร้างในเรื่องอันนี้ไม่รู้แสวงหานารุคามิคนขายปุ๋ย อันนี้ยังไม่รู้ว่ามีอันไหนที่เกี่ยวกับ Daily Quest บ้าง แต่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน สำหรับ part นี้น่าจะเป็น part เสียงหลงบ่อยยังวะน่าจะเป็น part สำหรับ quest ที่ชื่อว่าสมบัติโบราณแห่งเกาะ Seirai โอเค ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้1 part 1 quest จะได้รวบรัดตัดตอนแล้วก็ไม่ผสมปนกันมั่ว ใครที่อยากดูเนื้อหาของ quest ไหนก็ จะได้ไม่งงดูเป็น part ๆดูเป็นเรื่องๆไป แล้วก็ไม่ต้อง กลัวว่าเอ้ย part แบบคลิปมันจะนานเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะดูช่วงไหนถ้าเกิดว่าจะเอาแค่สาระสำคัญอะไรอย่างเงี้ยก็ใครที่หลงมาดูหรือตั้งใจมาดูก็ตามแต่แล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม